คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้เล่น Among บน PC ที่ได้สนับสนุนทางผู้สร้างเกมด้วยการซื้อไม่ว่าวิธีใดก็ตาม หากผู้เล่น Among บนมือถือได้รับชมก็อย่ารอช้าที่จะตัดสินใจซื้อเกมมาเล่นด้วยกัน สวัสดีครับ ผม Nickatsu วันนี้ก็กลับมาอยู่ใน channel ของผมอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ด้วยกระแส mod เนี่ยมาแรงนะครับ ผมก็จะขอเสนอ mod ตัวใหม่นะครับ ในส่วนของการติดตั้งนะครับ ก็แนะนำว่าให้ควรซื้อเกม Among Us มาก่อนนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อย เมื่อทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ไปยังโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ Among Us ไว้ ผมซื้อใน Steam มานะครับ ก็มากดที่ Among Us คลิกขวา กดคุณสมบัติ ไฟล์ภายในเครื่อง แล้วก็เปิดค้นหานะครับ ก็จะได้โฟลเดอร์หน้าตาอย่างนี้มานะครับ ให้เปิดเว็บนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ที่ตึงไว้นะครับ ก็สามารถกดไปดูได้นะครับ ก็จะเป็นลิงก์เว็บนี้เลย หลังจากเราเข้าสู่หน้าเว็บนะครับ ให้สังเกตตรงทางด้าน ขวามือนะครับ จะมีคำว่า release นะครับ หรือว่าปล่อย ก็ให้มาโหลด mod ล่าสุดนะครับ ก็คลิกไปเลย เขาก็จะให้เลือกมา 3 ไฟล์นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย ผมจะโหลดอันบนสุดนะครับ เป็นไฟล์ WinRAR นะครับ ก็ถ้าใครยังไม่มี WinRAR นะครับ ก็ เข้า Google แล้วก็ search คำว่า WinRAR เข้ามาเว็บนี้เลยนะครับ แล้วก็ ดาวน์โหลดไปนะครับ จะเป็น Windows หรือว่า Mac OS ก็ได้นะครับ ครับเมื่อเราโหลดไฟล์ mod มาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ให้กดคลิกขวา แล้วก็แตกไฟล์นะครับ ก็จะได้ไฟล์เป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ แล้วก็ทำการกด Ctrl A นะครับ แล้วก็ Copy แล้วก็ Paste วาง แล้วก็จากนั้นให้กด เริ่มเล่นเลยนะครับ ก็จะมีหน้า Pop up อย่างเมื่อกี้นะครับ เด้งขึ้นมาก็ไม่ต้องตกใจอะไรนะครับ ก็ทางผู้พัฒนาเนี่ย ก็บอกเองว่ามันไม่เป็นไรนะครับ ก็อาจจะมีเปิดบางเวลาที่เราเล่นเนี่ยครับจากนั้นเราก็สามารถที่จะเลือกเซิร์ฟไหนก็ได้นะครับ ก็นัดกันสำหรับ
ว่าจะ
mod นี้นะครับ ก็แนะนำให้ไปเล่นใน Discord แต่ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งไม่มี
ที่
mod นะครับสำหรับ Extrarole Play นะครับ ก็จะไม่สามารถ Activate หรือว่าไม่มีบทบาทเพิ่มนะครับ การติดตั้งก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอเตือนว่าถ้าลง mod นี้นะครับ ก็จะมีหน้า Pop up นี้ขึ้นมาตลอดนะครับ ก็เอาไปตัดสินใจเองนะครับ ว่าจะลองโหลดมาเล่นดีหรือเปล่านะครับเราลองกดปิดนะครับถ้ากดปิดนะครับ ก็จะเด้งออกมาหน้า Windows หรือว่าหน้าอะไรก็ตามนะครับ เกมก็จะเด้งออกมาเลยครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มี mod ใหม่นะครับ มานำเสนอก็คือ Extra Mod นะครับ โดยผมจะพูดรวมๆนะครับ รวมๆก็คืออาจจะมีความคล้ายคลึงกับเกม Werewolf นะครับ ซึ่ง จะมีสองฝั่งก็คือชาวบ้านแล้วก็หมาป่านะครับ ชาวบ้านเนี่ยจะมีหน้าที่หรือว่าบทบาทเนี่ยที่แตกต่างกัน อาจจะมีหมอที่ป้องกันคน ซึ่งที่ผมคิดว่ามันคล้ายคลึงกับเกม
ผู้ใหญ่
Werewolf ก็คือตัว Officer นะครับ
ว่า
ถ้าไปฆ่า Crewmate ตัวเองเนี่ยก็จะเป็นคนที่ตายเองนะครับ ตรงนี้แหละครับที่ผมคิดว่ามันคล้ายๆเกม Werewolf มาพูดถึงบทบาทนะครับ บทบาทที่มีเพิ่มนะครับ ก็มี Engineer นะครับ Officer หรือผมจะเรียกสั้นๆว่าตำรวจนะครับ Medic เป็นหมอนะครับ โจ๊กเกอร์นะครับ อย่างสุดท้ายก็ เป็นตัวตลกนะครับมาอธิบายถึงบทบาทนะครับ Engineer เป็นอยู่ฝั่งคนดีนะครับ หรือว่าอยู่ฝั่งเดียวกับ Crewmate แต่ว่าสามารถกระโดดท่อได้เหมือน Imposter เลย มีความสามารถในการแก้ไขได้โดยคนเดียวนะครับ
ซาโบ
ถ้าเราไปอยู่ใกล้ๆที่ Sabotage นะครับ ก็แค่กด Repair Sabotage นะครับ ก็จะกลับมาเป็นปกตินะครับ อย่างต่อมา Officer หรือว่าตำรวจเนี่ย ก็สามารถที่จะ kill ได้นะครับ แต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะครับ ถ้าฆ่า Crewmate เนี่ย ตัวเองก็จะตายแทน Officer เนี่ยก็ต้องระวังนะครับให้ดีOfficer สำคัญตอนไหนก็คือเอาไว้ฆ่าตอนที่ เราเห็นจะอย่างต่อมานะครับ Medic หรือว่าคุณหมอเนี่ย ก็จะสามารถกดโล่ป้องกันให้คนอื่นได้นะครับ ก็สามารถปกป้องคนที่เราคิดว่า เป็นคนที่เราไว้ใจได้ แล้วก็ถ้าคุณหมอเนี่ยเจอศพแล้วก็เข้าไปที่แชทนะครับ ก็จะมีหลักฐานว่า คนตายเนี่ยตายที่ไหน แล้วก็เวลาเท่าไหร่อย่างละเอียดนะครับบทบาทสุดท้ายนะครับโจ๊กเกอร์เนี่ยไม่ได้อยู่ฝ่ายไหนเลยนะครับ ก็คล้ายๆกับเกม Werewolf นะครับ ถ้าโจ๊กเกอร์เนี่ยโดนโหวตออกจากยานนะครับ โจ๊กเกอร์คนเดียวก็จะเป็นผู้ชนะนะครับ ฝ่ายอื่นก็จะแพ้ไปสำหรับ mod นี้นะครับ ก็อาจจะทำให้เพื่อนๆที่เบื่อ Among Us แบบปกติเนี่ย เพิ่มความสนุกขึ้นมาได้นะครับ อาจจะมาเล่นกับเพื่อนๆแต่ผมบอกก่อนเลยนะครับว่า mod นี้มีดีตรงที่สามารถเล่นแบบปกติได้ โดยที่ถ้าเราเล่นกับคนปกตินะครับ ซึ่งไม่ได้มี mod ทั้งหมดเนี่ย mod ก็จะไม่สามารถใช้ได้นะครับ สรุปก็คือ Extrarole เนี่ยมันก็จะไม่มีนะครับ ก็จะเป็น Crewmate ปกติเลย แล้วเราจะสร้างห้องยังไงล่ะ ก็คืออาจจะสร้าง Discord ไปหาคนที่ มี Extrarole เหมือนกัน 10 คนแต่ผมดูมานะครับ ห้องเนี่ยสามารถขยายเป็น 15 คนได้นะครับ ซึ่งเกมของรูปแบบ Werewolf เนี่ยเหมาะสำหรับการเล่นในห้องที่มีคนมากกว่า 10 คนนะครับ ใครที่ชอบใจคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ